โครงการเยียวยาเราชนะ มาดูขั้นตอนการตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์กันค่ะ และก่อนจะไปรับชม รบกวนช่วยกดติดตามช่องอยากบอก และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ในการตรวจสอบสถานะผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะสำหรับท่านที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งและเที่ยวด้วยกัน พร้อมยืนยันตัวตน G Wallet ภายในวันที่ 27 มกราคม 2564 ท่านสามารถเข้าตรวจสอบผ่าน www.เราชนะ.com ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ได้เลยค่ะ และสำหรับท่านผู้ที่ลงทะเบียนใหม่นะคะ ท่านก็สามารถตรวจสอบผ่าน www.เราชนะ.com ได้ตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ เรามาดูขั้นตอนในการตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์กันค่ะ โดยเตรียมบัตรประชาชนขึ้นมานะคะ จากนั้นให้ท่านเข้าไปที่ www.เราชนะ.com นะคะ เมื่อท่านเข้าสู่เว็บไซต์เราชนะแล้ว ให้ท่านกดที่ตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ค่ะ จากนั้นนะคะ ท่านก็จะมาพบกับหน้าตรวจสอบสถานะค่ะ โดยให้ท่านกรอกข้อมูลตามบัตรประชาชนที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ค่ะ คือจะเริ่มจากกรอกหมายเลขบัตรประชาชนนะคะ จากนั้นกรอกชื่อภาษาไทย โดยท่านไม่ต้องเติมคำนำหน้า นาย นาง หรือนางสาวค่ะ ให้ใส่ชื่อภาษาไทยลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ใส่นามสกุลเป็นภาษาไทยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ท่านเลือกว่าท่านจะใส่วันเดือนปีเกิด หรือใส่เฉพาะเดือนปีเกิด หรือมีเฉพาะปีเกิดค่ะ จากนั้นนะคะ ท่านก็มาเลือกใส่วันเดือนปีเกิด เมื่อท่านกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วนะคะ ให้ท่านกดตรวจสอบสถานะค่ะ เมื่อท่านได้กดตรวจสอบสถานะแล้วนะคะ รายละเอียดการรับสิทธิ์ก็จะปรากฏขึ้นว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่ค่ะ และหากท่านที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็จะมีรายละเอียดแจ้งว่า ท่านได้รับวงเงินสิทธิ์เราชนะตลอดระยะเวลาโครงการ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ทุกๆวันพฤหัสบดีของแต่ละสัปดาห์ โดยท่านเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป และสามารถสะสมใช้ได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ค่ะ โดยด้านล่างของข้อความนะคะ จะมีตารางการโอนเงินเข้าในแอปเป๋าตังนะคะ ว่าเข้าวันที่เท่าไหร่และจำนวนเท่าไหร่ค่ะ เตรียมตัววางแผนการใช้สิทธิ์ได้เลยนะคะ ส่วนผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ในกล่องข้อความก็จะแจ้งรายละเอียดการรับสิทธิ์เช่นกันค่ะ ว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ เนื่องจากสาเหตุใด อย่างเช่นนะคะ เนื่องจากท่านเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 แห่งกฎหมายประกันสังคมค่ะ ท่านก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ เนื่องจากท่านไม่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติของโครงการเยียวยาเราชนะที่กำหนดไว้ค่ะ หรือในบางท่านนะคะที่ไม่ได้รับสิทธิ์เพราะว่าท่านกรอกข้อมูลไม่ถูกต้องตามบัตรประชาชนนะคะ ท่านสามารถเข้าไปลงทะเบียนใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ค่ะ โดยสามารถลงทะเบียนได้ไม่เกินวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ และหากท่านมีข้อสงสัยนะคะ หรือมีคำถามสามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ทางช่องอยากบอกของเราจะเข้าไปตอบให้ทุกคำถามเลยนะคะ และหากคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์สำหรับท่าน รบกวนช่วยกดติดตามช่องอยากบอก กดไลค์นะคะ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราขอบคุณมากค่ะ